สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Furious Rides Auto อีกครั้งนะครับ วันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากเพราะเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV ที่หลายคนรอคอย กับรุ่นที่ฮอตที่สุดในตลาดตอนนี้จากค่ายโตโยต้า และนี่คือการกลับมาอย่างสง่างามของ 2026 Toyota Corolla Cross Special Edition รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Corolla Cross ถือเป็นรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทยด้วยครับ เพราะมันเป็นรถที่รวมความสะดวกสบาย ประหยัดน้ำมันและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียว และในปี 2026 นี้ Toyota ได้ยกระดับความพรีเมียมของรถรุ่นนี้ไปอีกขั้น กับรุ่น Special Edition ที่ทั้งหรูขึ้นแรงขึ้นและล้ำสมัยกว่าเดิมในทุกมิติครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Exterior กันก่อนเลยครับ เมื่อมองครั้งแรกคุณจะรู้ทันทีว่ารถคันนี้ไม่ใช่ Corolla Cross ธรรมดาเพราะดีไซน์ภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูหรูหรา สปอร์ตและมีมิติที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์แบบ Dynamic Shield Grille ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้า LED เต็มระบบรูปทรงเรียวยาวแบบ Crystal Beam ทำให้ด้านหน้าดูเฉียบคมและหรูหรามากขึ้น โลโก้โตโยต้าด้านหน้าเปลี่ยนมาใช้พื้นหลังสีฟ้าแบบใหม่ที่สะท้อนความเป็นไฮบริด และยังมีเส้นโครเมียมขอบกระจังหน้าเพิ่มความพรีเมียมทุกองศา กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่ พร้อมตกแต่งด้วยสีดำมันตัดกับตัวถัง ดูดุดันแต่ยังคงความหรูหราในสไตล์โตโยต้ารุ่นสูงสุด ด้านข้างของรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคมยิ่งขึ้น เสริมด้วยคิ้วล้อสีดำด้านที่เพิ่มความบึกบึนสไตล์ SUV ขนาดแท้ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่แบบ Diamond Cut ดีไซน์เฉพาะรุ่น Special Edition พร้อมสัญลักษณ์ Special บนฝาครอบล้อ กระจกมองข้างเป็นแบบ Auto Folding พร้อมกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ส่วนด้านท้ายของรถก็ปรับใหม่เช่นกันครับ ไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบดีไซน์ทรง L-shape Signature ให้ความรู้สึกหรูแบบ Lexus เล็กๆ กันชนหลังมี diffuser แบบสปอร์ตพร้อมปลายท่อคู่ตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความดุดัน เรียกได้ว่าภายนอกของ Corolla Cross Special Edition 2026 คือการผสมผสานระหว่าง ความเรียบหรูและความสปอร์ต ได้อย่างลงตัวจริง ๆ ครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในห้องโดยสาร Interior กันครับ ซึ่งเป็นจุดที่โตโยต้าใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะพบกับบรรยากาศภายในที่หรูหราและทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้แบบ premium leather สี two-tone ดำแดง Burgundy Red พร้อมตะเข็บด้ายสีเงินที่เย็บแบบมือ เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ แผงคอนโซลหน้ามีการออกแบบใหม่หมด ใช้วัสดุ soft touch ทั้งแผงพร้อมตกแต่งด้วยเส้นไฟ ambient light สีปรับได้ 64 เฉดสีให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารดูหอรูมีระดับไม่ต่างจากรถยุโรปเลยครับ จอแสดงผลกลางเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบ Toyota Smart Connect บวกรุ่นล่าสุดที่สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย เช่น สวัสดี Toyota เปิดเพลงให้หน่อย หรือปรับแอร์เย็นลงอีกนิด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ ส่วนเบาะหลังสามารถเอนพนักพิงได้ 8 ระดับพร้อมช่องปรับอากาศและพอร์ตชาร์จ USB-C 2 จุด พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมแป้น paddle shift สำหรับคนที่ชอบความสปอร์ตข้างหลังพวงมาลัยมีหน้าจอดิจิตอลดิสเพลย์ขนาด 12 นิ้วเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบแอนิเมชันสุดล้ำ ระบบเสียงใช้ของ JBL Premium Audio ลำโพงรอบคัน 9 ตำแหน่งให้คุณภาพเสียงคมชัดลึกทุกย่านเสียง เหมาะกับการเดินทางไกลสุดๆ และแน่นอนครับความเงียบภายในห้องโดยสารคืออีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ เพราะโตโยต้าใช้วัสดุดูดซับเสียงรอบคันรวมถึงกระจกกันเสียงแบบ acoustic glass ทั้งด้านหน้าและด้านข้างทำให้แม้จะขับบนถนนใหญ่เสียงลมและเสียงเครื่องยนต์ก็แทบจะไม่ได้ยินเลย ต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่ Performance 2026 Toyota Corolla Cross Special Edition มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่แบบ Hybrid Dynamic Force ขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า 200 แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงที่สุดตั้งแต่มี Corolla Cross มาเลยครับ ระบบเกียร์เป็นแบบ eCVT รุ่นปรับจูนใหม่ที่ตอบสนองได้ไวขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 20%ทำให้การเร่งแซงในเมืองและบนทางด่วนรู้สึกนุ่มนวลและต่อเนื่องมากขึ้น อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ประมาณ 8.1 วินาที และมีอัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยที่ 24 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าน่าทึ่งมากสำหรับรถ SUV ขนาดกลาง ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่โดยทีมวิศวกรของโตโยต้าจากประเทศญี่ปุ่นใช้ระบบ Double Wishbone ด้านหลังและ MacPherson Strut ด้านหน้าที่ช่วยให้เกาะถนนแน่นและนุ่มนวลกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ E4 All Wheel Drive ที่สามารถปรับแรงบิดส่งไปยังล้อหลังอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้ขับได้มั่นใจขึ้นแม้ในสภาพถนนเปียกลื่นหรือขรุขระสำหรับระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามมาตรฐานของ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง Lane Departure Alert ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ในเวลากลางคืน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมือง คุณจะรู้สึกมั่นใจตลอดเวลาเลยครับ พูดถึงราคา Price กันบ้างครับ สำหรับ Toyota Corolla Cross 2026 รุ่น Special Edition นี้ ราคาจำหน่ายในไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,250,000 ถึง 1,400,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกและแพ็กเกจตกแต่งภายใน ถ้าเทียบ